และแม่ก็เอากรรไกรตัดหมาจิ้งจอก และแม่แกะก็ออกมาทีละตัวทีละตัว จึงอ่านให้หน่อย
อิงบุ้งอ่านเก่งมากเลยไหนอิงบุ้งอ่านต่อสิลูก อิงบุ้งอ่านหนังสือต่อสิคะ อิงบุ้งอ่านนิทานที่ อ่านนิทานไปให้แม่ฟังสิลูก <laughs> ไหนอ่านนิทานดิอ่านนิทานดิลูก
อ่านนิทานเหรอ
จ้ะจ้ะจะได้อัด
จ้ะจ้ะ
จะได้อัดไว้ไง อัดไว้อิงบุ้งอ่านนิทานอิงบุ้งอ่านดิ
ฮ่า
เอออิงบุ้งอ่านนิทานดิอ่านนิทานแบบเมื่อกี้อ่ะ อืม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 
<laughs>
<laughs> อ้าวอ่านนิทานดิ
แม่แพะก็ออกมาทีละตัวและแม่แพะ และแม่ก็ออกมา ตัดท้องหมาจิ้งจอก และหมาจิ้งจอกก็เลยตายอยู่ตรงนั้น
<laughs> อิงบุ้งเล่านิทานเก่งมากเลย เออ จบยังลูกนิทานเรื่องนี้จบแล้วยัง
ยังไม่จบ